ไหน นี่ก็ได้ นี่ก็ใช่ จะเจอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู นี่เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก โอเค เห็ดน้ำหมากนะทุกคน เก็บไปเหรอ เอาไปไหม
ไม่เอา ให้มันเป็นเชื้อจะดี เดินดีๆ นะ
ไปเลยเธอ เดินไปก่อนเลย
อยู่ดีๆ นะ
แล้ว เดินดีๆ เนี่ย ลื่นมาก นี่ใครจะถ่ายให้อยู่นี่
เอาลงไปถึงแล้วมั้งวันนี้
นั่งนี้ทั้งวันนั่งได้เลยนะ สบายด้วย จริง นั่งทั้งวันยังนั่งได้เลย
จะชันหน่อย
ไปแล้วนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่